การมีชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุขอย่างแท้จริงนั้น หาใช่เรื่องของการพึ่งพาเพียงวิทยาศาสตร์การแพทย์ หรือเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพียงอย่างเดียว แต่หัวใจสำคัญกลับอยู่ที่ความเข้าใจในธรรมชาติของกายและใจ ตามหลักธรรมะที่พระพุทธองค์ได้ทรงประทานไว้ว่า ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ซึ่งคำว่าลาภในที่นี้ไม่ได้หมายถึงโชคลาภทางการเงิน แต่หมายถึงพื้นฐานของชีวิตที่เปิดโอกาสให้เราได้สร้างคุณงามความดี และพัฒนาจิตใจได้อย่างเต็มกำลัง หากลองพิจารณาให้ลึกซึ้ง จะพบว่าสุขภาพกายและสุขภาพจิตนั้น มีความสัมพันธ์กันอย่างแนบแน่น เสมือนเกลียวเชือกที่พันเข้าด้วยกัน เมื่อจิตเป็นนายและกายเป็นบ่าว การดูแลรักษาใจให้ตั้งมั่นอยู่ในกุศล จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดของการดำรงชีวิต เพราะเมื่อใจสงบ ระบบต่างๆ ของร่างกายย่อมทำงานอย่างสมดุล ไม่ถูกรบกวนด้วยกระแสของกิเลสที่เผาลนให้ร้อนรุ่ม การดำรงชีวิตตามหลักธรรม เริ่มต้นจากการรู้จักประมาณในการบริโภค หรือที่เรียกว่า โภชเนมัตตัญญุตา ซึ่งเป็นธรรมะที่ทันสมัยอยู่เสมอในโลกปัจจุบัน ที่เราถูกห้อมล้อมด้วยอาหารที่เป็นพิษ และค่านิยมการบริโภคที่เกินความจำเป็น การกินเพื่ออยู่ไม่ใช่การอยู่เพื่อกิน คือหัวใจสำคัญของการรักษาธาตุขันธ์ เราควรพิจารณาอาหารด้วยโยนิโสมนสิการ คือการตริตรองว่าเรากินอาหารนี้เพื่อระงับความหิว และเพื่อยังชีพให้มีกำลังในการประพฤติธรรม ไม่ใช่กินเพื่อความเพลิดเพลินมัวเมา หรือเพื่อประดับร่างกายให้สวยงาม การรู้จักจุดสมดุลของร่างกายตนเอง จะช่วยป้องกันโรคภัยที่เกิดจากพฤติกรรมได้อย่างมหาศาล อีกทั้งการฝึกสติให้รู้เท่าทันในขณะรับประทาน จะช่วยให้เราไม่เผลอกินตามความอยาก ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังทั้งหลาย นอกจากการบริโภคแล้ว การเคลื่อนไหวร่างกายในอิริยาบถต่างๆ ก็ต้องประกอบด้วยสติเช่นกัน พระพุทธศาสนาสอนให้เราตระหนักในอิริยาบถบรรพะ คือการรู้ตัวทั่วพร้อม ไม่ว่าจะยืน เดิน นั่ง หรือนอน การใช้ชีวิตของคนเมืองในปัจจุบันมักติดอยู่ในอาการนิ่งเฉย หรือนั่งอยู่กับที่นานเกินไป ซึ่งผิดธรรมชาติของกายที่ต้องการการไหลเวียนของธาตุลมและธาตุไฟ การเดินจงกรมหรือการเจริญสติในขณะก้าวเดิน ไม่เพียงแต่เป็นการฝึกจิต แต่ยังเป็นการบริหารกายที่ช่วยให้ระบบย่อยอาหาร และการไหลเวียนโลหิตทำงานได้ดีขึ้น การรักษาสมดุลของธาตุทั้ง 4 คือดิน น้ำ ไฟ และลม ภายในร่างกาย ถือเป็นภูมิปัญญาทางธรรมที่สอดคล้องกับธรรมชาติ หากธาตุลมแปรปรวนจากการเคร่งเครียดเกินไป หรือธาตุไฟกล้าเกินไปจากการขาดการพักผ่อน ร่างกายก็จะแสดงอาการเจ็บป่วยออกมา การพักผ่อนตามหลักธรรมจึงไม่ใช่เพียงการหลับนอน แต่คือการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกิจงาน และตัวตนลงชั่วขณะหนึ่ง การนอนด้วยสติสัมปชัญญะ หรือที่เรียกว่าสีหไสยาศาสตร์ จะช่วยให้การหลับนั้นเป็นการพักผ่อนที่ลึกและมีคุณภาพที่สุดทำให้ตื่นมาด้วยความสดชื่น และมีพลังใจที่พร้อมจะสู้กับอุปสรรคต่อไป ความเครียดซึ่งเป็นโรคทางใจที่ลุกลามไปสู่โรคทางกายนั้น มีสาเหตุหลักมาจากความคาดหวัง และการไม่ยอมรับในความเปลี่ยนแปลงหรืออนิจจัง เมื่อเราเอาใจไปยึดติดกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ หรือพยายามจะฝืนกฎแห่งธรรมชาติของสังขาร ความทุกข์ใจย่อมเกิดขึ้น และส่งผลกระทบต่อระบบประสาทและภูมิคุ้มกันของร่างกาย การฝึกจิตให้ยอมรับความจริงว่า ร่างกายนี้มีการทรุดโทรมเป็นธรรมดา มีความแก่ ความเจ็บ และความตายเป็นที่สุด จะช่วยให้เราลดความตื่นตระหนก และหันมาดูแลร่างกายด้วยความเมตตามากกว่าความโหยหา ความสันโดษหรือความพอใจในสิ่งที่ตนมี ก็เป็นปัจจัยสำคัญต่อสุขภาพ เพราะความทะยานอยากที่ไม่สิ้นสุด ย่อมทำให้ใจต้องทำงานหนัก และส่งผลให้ร่างกายต้องตรากตรำตามไปด้วย การดำรงชีวิตที่เรียบง่าย ปราศจากสิ่งเสพติดและอบายมุขไม่เพียงแต่จะช่วยรักษาทรัพย์สิน แต่ยังเป็นการรักษาอวัยวะทุกส่วนไม่ให้ถูกทำลายก่อนเวลาอันควร ศีลห้าจึงเป็นเครื่องมือคุ้มครองสุขภาพที่ประเสริฐที่สุด เพราะการงดเว้นจากการเบียดเบียนผู้อื่น และการไม่ดื่มสุราเมรัย คือการปิดประตูสู่โรคร้ายและความประมาททั้งปวง ในมิติของการดำรงชีวิตในสังคม การมีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย มีส่วนช่วยสร้างสภาวะแวดล้อมทางอารมณ์ที่ดี เมื่อเราแผ่เมตตาออกไป ใจของเราจะขยายใหญ่ขึ้น ความขุ่นมัวจะลดลง สารความสุขในร่างกายจะหลั่งออกมาเองโดยธรรมชาติทำให้ผิวพรรณผ่องใส และแววตามีประกายแห่งความสุข การรู้จักให้อภัยเป็นธรรมโอสถที่ช่วยชะล้างพิษจากความโกรธและความแค้นที่ฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึก ซึ่งมักเป็นสาเหตุของโรคนอนไม่หลับและโรคหัวใจ การมีกัลยาณมิตรและการสนทนาธรรมตามกาลยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งเสริมสุขภาพใจ เพราะการได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่สร้างสรรค์ และการได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องจะช่วยลดความสับสนในชีวิตทำให้เรามองเห็นแนวทางในการจัดระเบียบชีวิตให้สอดคล้องกับธรรมชาติมากขึ้น การฝึกฝนสมาธิเป็นประจำคือการให้รางวัลที่ดีที่สุดแก่สมองและร่างกาย เพราะในขณะที่จิตดิ่งลงสู่ความสงบ ร่างกายจะเข้าสู่สภาวะซ่อมแซมตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ความสงบใจช่วยลดอัตราการเต้นของหัวใจ และปรับสมดุลความดันโลหิตทำให้เรามีพลังงานสำรองไว้ใช้ในยามคับขัน สุดท้ายแล้ว การมองเห็นว่าความเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นส่วนหนึ่งของครูที่มาสอนธรรมะ จะทำให้เราไม่ทุกข์จนเกินไปเมื่อวันนั้นมาถึง เราจะเรียนรู้ที่จะป่วยแต่กายใจไม่ป่วย การใช้ชีวิตที่ประกอบด้วยปัญญา จะช่วยให้เราตระหนักว่าร่างกายนี้คือเรือนชั่วคราว เราต้องดูแลรักษาให้สะอาดและแข็งแรง เพื่อใช้เป็นที่พำนักของจิตที่มุ่งหน้าไปสู่ความหลุดพ้น การปฏิบัติธรรมกับการดูแลสุขภาพจึงไม่ใช่คนละเรื่องกัน แต่เป็นเรื่องเดียวกันที่ต้องทำไปพร้อมกันในทุกลมหายใจเข้าและออก เพื่อให้การมีชีวิตอยู่เป็นไปอย่างมีความหมาย มีคุณค่าต่อตนเองและผู้อื่นอย่างยั่งยืนสืบไป และเมื่อเราสามารถผสานหลักธรรมเข้ากับทุกจังหวะของชีวิตได้แล้ว สุขภาพที่สมบูรณ์ทั้งกายและใจ ก็จะไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินเอื้อม แต่จะเป็นผลผลิตที่เป็นธรรมชาติจากการดำรงตนอยู่ในความถูกต้องดีงามนั่นเอง